เรื่องราวมิตรภาพอันน่าอัศจรรย์ระหว่างเฟอร์นันเดซ นักบัญชีที่ใช้ชีวิตอย่างเดียวดายและไม่ใส่ใจใคร หลังจากที่ภรรยาของเขาเสียชีวิตไป วันหนึ่งเขาก็ต้องพบกับความประหลาดใจ เมื่อได้รับปิ่นโตบรรจุอาหารกลางวันอันเลิศรส เจ้าของปิ่นโตนั้นคืออีลา หญิงสาวผู้ถูกสามีหมางเมิน และพยายามที่จะเรียกร้องความสนใจด้วยการทำอาหารปิ่นโตใส่เพื่อเอาใจสามี แต่กลายเป็นว่าข้าวกลางวันถูกส่งไปให้ชายหนุ่มผิดคน อีลาทำอาหารให้เฟอร์นันเดซอีกครั้งในวันต่อมา เพื่อขอบคุณที่คืนปิ่นโตให้กับเขา และเขียนจดหมายถึงเขา จากนั้นทั้งคู่ก็แลกเปลี่ยนจดหมายกันผ่านทางปิ่นโตอาหาร นำมาซึ่งเรื่องราวสุดโรแมนติก สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเรา Onlyfun และหนังที่ผมจะมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า The Lunch Box เมนูต้องมนต์รัก เรื่องราวจะเป็นยังไงเข้าไปรับชมกันครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายที่เป็นสีสันในเมืองใหญ่อย่างอินเดีย รถลามากมาย วิถีชีวิตที่ค่อนข้างเร่งรีบ ผู้คนมากมายที่กำลังใช้ชีวิตกัน เป็นภาพจำที่ดีของอินเดียที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ เช้าของวันเริ่มต้นด้วยความเร่งรีบของอีลา หญิงสาวแม่ลูกหนึ่งที่ต้องรีบแต่งตัวให้ลูกสาวที่กำลังจะต้องไปโรงเรียนแต่เช้า เธอบอกกับลูกสาวถึงข้อควรปฏิบัติในช่วงที่ฝนตก ระหว่างการสนทนาของแม่ลูก เสียงแตรรถรับส่งนักเรียนก็ดังขึ้น เธอและลูกสาวรีบช่วยกันแต่งตัวเพื่อไม่ให้รถรอนาน เมื่อส่งลูกสาวไปเรียนแล้ว หน้าที่ของอีลาที่ต้องดูแลสามีในฐานะภรรยา ก็ยังคงทำให้เช้านี้ของเธอวุ่นวายและเร่งรีบต่อไป เธอรีบเตรียมอาหารมื้อกลางวันให้กับสามี โดยเธอจะต้องแข่งกับเวลาเพื่อจะให้ทันกับคนรับส่งอาหาร ขณะที่แกงกะหรี่กำลังได้ที่ เธอลองชิมดูกลับพบว่ารสชาติของมันยังดูไม่พอดี เสียงของหญิงชายคนหนึ่งบอกกับอีลาว่า แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าขาดอะไรไปบางอย่าง คุณป้าเลยส่งเครื่องเทศมาให้อีลา และบอกให้เธอใส่ในปริมาณที่เหมาะสม แค่นั้นกลิ่นความหอมอร่อย และรสชาติความกลมกล่อมก็ทำให้อาหารเธอเป็นที่พอใจ ป้าของเธอบอกว่า เชื่อสิ อาหารพวกนี้จะทำให้สามีเธอรักและหลง จนต้องสร้างทัชมาฮาลให้เธอเลยทีเดียว เธอหัวเราะก่อนจะบอกว่านั่นมันสุสานนะคุณป้า แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็หวังว่าอาหารกลางวันที่เธอตั้งใจทำให้สามีนั้น จะทำให้เขาถูกใจและกลับมามีความสนใจเธอเหมือนก่อน จากนั้นปิ่นโตของเธอถูกส่งออกไปยังปลายทางสถานีรถไฟ ทันช่วงเวลาอาหารกลางวัน แต่ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างผิดพลาดไป เมื่อปิ่นโตของอีล่าจะถูกส่งไปผิดที่ ทั้งๆที่มันควรไปส่งให้ถึงมือของสามีเธอ แต่กลับถูกส่งไปที่สำนักงานบัญชีแห่งหนึ่ง กระเป๋าปิ่นโตถูกวางบนโต๊ะของเฟอร์นันเดส นักบัญชีวัยกลางคนที่เตรียมตัวจะเกษียณในไม่ช้านี้ การทำงานของเฟอร์นันเดสนั้นเป็นไปอย่างมืออาชีพ วันนี้ในขณะที่เขาตั้งใจทำงานอยู่นั้น หัวหน้างานได้พาชายคนหนึ่งเข้ามาแนะนำให้กับเขาคือ เช็ค คนที่จะมาทำหน้าที่แทนเขาหลังจากที่เขาเกษียณไปแล้ว แต่เอาเข้าจริงๆ เฟอร์นันเดสก็ไม่ใช่คนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนัก เขาเลือกที่จะไม่สนใจและไม่อยากทำความรู้จักกับเช็คเท่าไหร่ ถึงแม้เช็คจะพยายามชวนคุย และลบเล้าให้เขาช่วยสอนงานให้ เพื่อแสดงถึงความกระตือรือร้น เฟอร์นันเดสได้บอกปัดไปอย่างสุภาพกับเช็คว่า นี่เป็นเวลาพักกลางวัน เฟอร์นันเดสเดินหิ้วปิ่นโตไปยังโรงอาหาร เขาพบว่าวันนี้อาหารจากร้านประจำที่สั่งเหมือนจะเปลี่ยนไป มันมีรสชาติที่ดีขึ้นและยังอร่อยมากอีกด้วย ถึงแม้รสชาติมันจะเค็มไปหน่อยก็ตาม แต่มันก็อร่อยจนทำให้เขากินหมดเลยทีเดียว ปิ่นโตถูกนำมาส่งให้กับอีลา และวันนี้เธอพบว่าอาหารในปิ่นโตของเธอนั้นถูกกินจนหมด เธอดีใจมากกับการเข้าใจผิดครั้งมโหฬารในครั้งนี้ว่า เธอหาวิธีมัดใจสามีเธอที่แสดงความเหินห่างกับเธอได้แล้วในที่สุด ช่วงเย็น อีลาแต่งหน้าแต่งตัวรอลาจีฟสามีของเธอที่กำลังจะกลับมา เมื่อสามีของเธอมาถึง เขายังมีท่าเหินห่างกับเธอเหมือนเดิม นั่นทำให้เธอแปลกใจกับพฤติกรรมนั้น เธอถามถึงอาหารมื้อกลางวัน แต่สามีกลับแค่บอกว่ามันก็ดี เขายังได้พูดถึงเมนูดอกกระหล่ำของเธออร่อยดี อร่อยเหมือนทุกวัน นั่นทำให้อีล่ารู้ได้ทันทีว่าอาหารที่เธอทำนั้นถูกส่งไปผิดที่ เพราะเธอไม่ได้ทำเมนูดอกกระหล่ำให้เขากิน แต่เธอกลับไม่ได้บอกอะไรกับสามีต่อ อีลาเข้ามาในครัวพร้อมกับขอคำปรึกษาจากคุณป้าคนเดิม หล่อนให้คำแนะนำกับเธอว่า ให้เธอนั้นเขียนจดหมายขอบคุณเขา ที่เขาทานอาหารของเธอจนหมดเกลี้ยง อีลาก็เลยทำตามที่ป้าข้างห้องบอก ฝั่งของเฟอร์นันเดสเองที่รู้สึกว่าวันนี้อาหารของเขามีรสชาติที่เปลี่ยนไป เขาจึงเดินทางไปที่ร้านอาหารประจำที่เขาสั่ง และถามว่าใครเป็นคนทำอาหารให้เขา ซึ่งพนักงานในร้านก็บอกว่าเป็นคนเดิม เฟอร์นันเดสจึงเอ่ยชมว่าวันนี้อาหารอร่อยมาก ให้รักษารสชาติอาหารนี้เอาไว้ เมื่อเขาเดินออกไปจากร้าน พนักงานร้านสองคนคุยกันว่าปกติเฟอร์นันเดสไม่เคยชมร้านอาหารเราเลย นั่นเป็นเพราะเมนูดอกกระหล่ำที่นำโชคมาให้ ซึ่งตอนนี้ก็เข้าใจแล้วว่าลาจีฟสามีของอีลาได้รับปิ่นโตจากร้านอาหารนี้ไปกินนั่นเอง วันต่อมาปิ่นโตเถาเดิมและจดหมายของอีล่าก็ถูกส่งไปให้กับเฟอร์นันเดสเช่นเดิม เฟอร์นันเดสที่เห็นว่ามีจดหมายอยู่ในปิ่นโต เขาหยิบมันขึ้นมาอ่าน และนั่นเป็นคำขอบคุณจากอีล่าที่เขากินอาหารเธอจนหมดและได้เฉลยว่าปิ่นโตของเขาถูกสลับจริงๆ จากที่ควรไปถึงมือสามีของเธอ แต่กลับมาเป็นเขา เฟอร์นันเดสจึงได้เขียนจดหมายกลับไปหาอีลา เมื่อปิ่นโตส่งกลับมาถึงอีล่าในช่วงเย็น ก็พบว่ามีจดหมายตอบกลับมาจากอีกฝ่าย แต่อีกฝ่ายกลับเขียนเพียงว่าอาหารของเธอเค็ม เธอปรึกษากับป้าข้างห้องอีกครั้งว่าควรจะทำอย่างไร ควรจะบอกกับคนส่งปิ่นโตหรือไม่ว่าส่งปิ่นโตผิดที่แต่เมื่อคุณป้าได้ยินว่าอาหารสูตรของตัวเองนั้นมีรสชาติไม่พอดี จึงส่งวัตถุดิบให้อีล่าเพื่อแก้มือใหม่ ด้านเฟอร์นันเดสที่ยังถูกเช็คตื้อให้สอนงานไม่เลิก เช็คชมว่ากลิ่นอาหารจากปิ่นโตของเฟอร์นันเดสนั้นหอมมาก เขาสงสัยว่าเป็นฝีมือของภรรยาเฟอร์นันเดส ซึ่งเขาก็ตอบกลับแบบนิ่งๆว่าภรรยาของเขาได้ตายไปแล้ว วันต่อมาอีล่าทำตามคำแนะนำของป้าข้างห้อง ส่งปิ่นโตไปถึงบนโต๊ะอาหารของเฟอร์นันเดสอีกครั้ง เขาก็ดูจะตื่นเต้นที่ยังคงได้รับปิ่นโตเถาเดิมมาเป็นอาหารกลางวัน จนถึงกับรีบลุกไปที่โรงอาหาร เพื่อต้องการดูว่าเป็นเมนูอะไร และลงมือกินมันทันที เมื่อปิ่นโตถูกส่งกลับมา อีล่ารีบเปิดออกมันมาก็พบกับจดหมายอีกฉบับ เธอเปิดมันอ่าน เฟอร์นันเดสชมว่ารสชาติเค็มกำลังดีแล้วแต่เผ็ดเพราะเธอใส่พริกมากไปหน่อย เขาต้องกินกล้วยสองลูกตามลงไป พอดีต่อการช่วยย่อย หลังจากนั้น เฟอร์นันเดสและอีล่าได้ทำความรู้จักกันผ่านทางจดหมายและปิ่นโตอาหาร ทั้งสองต่างพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆให้กันฟัง และมีหลายครั้งที่อีล่าปรับทุกข์กับเฟอร์นันเดส และทุกครั้งเฟอร์นันเดสเองก็จะให้กำลังใจผ่านจดหมายในปิ่นโตเสมอ วันหนึ่ง เธอได้เขียนเล่าเรื่องราวของคุณป้าข้างห้อง ที่นอนติดเตียงเป็นเจ้าชายนิทรามานานถึง สิบห้า ปี ในแต่ละวัน เมื่อคุณลุงลืมตาขึ้นมาก็จะจ้องมองแต่พัดลมเพดาน พอตกดึกก็หลับไป ชีวิตของคุณลุงก็มีแค่นั้น ตื่นขึ้นมา นอนจ้องพัดลมบนเพดาน แต่อยู่มาวันหนึ่งเกิดไฟดับ พัดลมได้หยุดทำงาน ตอนนั้นเองดูเหมือนคุณลุงจะหยุดหายใจลง นั่นทำให้คุณป้าข้างบ้านต้องซื้อเครื่องปั่นไฟมาเพื่อไม่ให้พัดลมตัวนั้นหยุดทำงาน เพราะเธอคิดว่าพัดลมตัวนี้เป็นเหมือนสิ่งเดียวที่ทำให้สามีเธอยังมีชีวิตอยู่ นั่นนับเป็นเรื่องโรแมนติกมากเลยทีเดียว แต่ในจดหมายที่ดูโรแมนติกของลุงและป้านั้น ในตอนท้ายกลับแฝงไปด้วยความเศร้าของอีล่าที่บอกว่า ในขณะที่คุณลุงนอนจ้องพัดลม ส่วนสามีของเธอก็เอาแต่จ้องมองแต่หน้าจอโทรศัพท์ และไม่คิดจะสนใจเธอกับลูกแม้แต่นิดเดียว เมื่ออ่านจดหมายจบ คำแนะนำของชายที่ผ่านโลกมานานกว่าอย่างเฟอร์นันเดสก็ปลอบใจเธอผ่านจดหมายเช่นเดิม เฟอร์นันเดสบอกกับอีล่าว่า ดูเหมือนว่าสามีของเธองานจะยุ่งมาก ด้วยสังคมที่เปลี่ยนไป ผู้คนมีความต้องการที่แตกต่างกัน และต้องแข่งขันกันมากขึ้น เฟอร์นันเดสเองก็บอกกับอีล่าว่า ในโลกตอนนี้มีความวุ่นวายมากขึ้น แม้แต่ที่นั่งบนรถไฟก็ไม่มี ขณะหลุมศพตอนนี้ยังมีคนเสนอหลุมศพแบบแนวนอนให้เขาด้วย ซึ่งเขาเองไม่ได้อยากจะยืนแม้กระทั่งตอนตายไปแล้ว เขายังให้คำปรึกษากับเธอ ให้ลองเธอมีลูกอีกคนดูสิ ลูกคือสิ่งสำคัญต่อชีวิตรัก อีล่าลองทำตามคำแนะนำของเฟอร์นันเดส เธอลองถามสามีเธอเพื่อหยั่งเชิงดูว่า ถ้าลูกสาวอยากจะมีน้องจะเอายังไงดี ซึ่งราจีฟก็ไม่ได้สนใจที่จะมีลูกเพิ่มแต่อย่างใด แถมเปลี่ยนเรื่องเป็นให้เธอช่วยเปลี่ยนเมนูดอกกระหล่ำเป็นอย่างอื่นบ้าง มันน่าเบื่อ ในเช้าวันใหม่อันแสนวุ่นวายกลับดูวุ่นวายกว่าวันก่อนๆ เมื่อเฟอร์นันเดสที่โดยสารรถเมล์ไปทำงานกลับพบว่าวันนี้การจราจรติดขัดมากกว่าทุกวัน เขาตัดสินใจลงรถและไปขึ้นรถตุ๊กๆแทน แต่ดูเหมือนว่าก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นัก คนขับตุ๊กๆบอกว่าวันนี้มีเหตุเกิดขึ้น มีหญิงคนหนึ่งเธอกระโดดตึกลงมาพร้อมกับลูกของเธอ นั่นทำให้เฟอร์นันเดสกังวลว่าจะเป็นอีล่าและลูกของเธอ เขาพยายามถามข้อมูลจากคนขับรถแต่ก็ไม่ได้คำตอบนัก เมื่อมื้อกลางวันมาพร้อมกับปิ่นโตและจดหมายจากอีล่า ด้านเช็คที่ยังคงตามตื้อให้เฟอร์นันเดสสอนงานให้ แต่เขาก็ถูกบ่ายเบี่ยงอีกครั้ง วันนี้เช็คดูน้อยใจและบ่นว่าเขาเป็นเพียงเด็กกำพร้า ในเมื่อไม่มีใครสอนอะไรเขา เขาก็จะยังคงมุ่งมั่นเรียนรู้ด้วยตัวเอง เฟอร์นันเดสได้ยินแบบนั้นก็เริ่มใจอ่อน เลยสั่งให้เช็คไปตรวจดูแฟ้มงาน และเช็คจ่ายบนโต๊ะของเขาให้เรียบร้อย เพื่อส่งให้ฝ่ายบัญชีต่อไป เช็คดีใจจึงรีบออกตัวไปทำงานด้วยความกระตือรือร้น เฟอร์นันเดสกลับมาตั้งใจอ่านจดหมายที่อีล่าส่งมาต่อ ในจดหมายวันนี้ อีล่าเขียนถึงเหตุการณ์ของหญิงสาวคนนั้นที่กระโดดตึกจบปัญหาชีวิตตัวเอง เธอเล่าว่าน้องชายของเธอก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน ไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคิดอะไรกันแน่ เหมือนกับน้องชายของเธอ ที่ถ้าเข้มแข็งอีกนิดก็คงไม่เป็นแบบนั้น อีล่าได้แต่จินตนาการว่า บางทีผู้หญิงคนนั้นอาจจะถอดเครื่องประดับทุกชิ้นออก และพาลูกขึ้นไปบนดาดฟ้า พร้อมกับใช้ผ้าผูกตาลูกไว้ไม่ให้มองเห็น และไม่ได้ตอบคำถามใดๆที่ลูกถามว่า ที่ผูกตานี้เราเล่นอะไรกันอยู่ แล้วเธอก็อุ้มลูกขึ้นเตรียมพร้อมที่กระโดดลงไป อีล่ารู้ดีว่าการกระโดดจากตึกสูงนั้นต้องใช้ความกล้ามากแค่ไหน สิ่งที่เธอเล่าเป็นฉากๆราวกับเป็นสิ่งที่อีล่าเคยคิดจะทำมัน จนเฟอร์นันเดสตอบกลับเธอว่า ขอให้เธออย่าคิดแบบนั้น ทุกอย่างมันไม่เลวร้ายแบบนั้นเสมอไป แล้วเฟอร์นันเดสจึงเลือกที่จะใช้มุกตลกตอบกลับไปอีก เพื่อทำให้เธอลืมความเศร้า และดูเหมือนจะทำได้ดีเสียด้วย เพราะมันทำให้อีล่ายิ้มและหัวเราะออกมาได้ จนคุณป้าข้างบนแปลกใจที่เห็นเธออารมณ์ดี เย็นวันนั้น ขณะโดยสารรถไฟกลับบ้าน เช็คก็นั่งมาพร้อมกับเฟอร์นันเดสด้วย ทั้งคู่เริ่มพูดคุยกันถูกคอมากขึ้น เช็คเองที่เป็นคนมองโลกในแง่ดี ทั้งยังชวนเฟอร์นันเดสให้ไปทานข้าวที่บ้านเขาอีกด้วย ที่บ้านของอีลา ขณะที่เธอกำลังซักผ้าให้กับสามีเธออยู่นั้น เธอกลับได้กลิ่นน้ำหอมบนเสื้อของสามีเธอนั้นแปลกไป วันต่อมา อีลาและลูกสาวมาเยี่ยมพ่อแม่เธอที่บ้านของเธอ และเมื่อมาถึงที่บ้าน ก็พบว่าข้าวของในบ้านหายไปหลายอย่าง นั่นเป็นเพราะค่ารักษาของพ่อที่ป่วยนั้นเพิ่มขึ้นมาก เธอต้องการช่วยแม่ของเธอ แต่แม่เธอปฏิเสธเพราะคงไม่ดีนัก หากเธอต้องให้ลูกสาวของตัวเองไปขอเงินจากสามีมาช่วยเหลือเธอ และอีลาเองก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้มากนัก เนื่องจากแม่ของเธอไม่อยากให้เธอเดือดร้อน วันหนึ่ง ในจดหมายที่อีล่าส่งไปให้กับเฟอร์นันเดส เธอเล่าถึงประเทศที่เธออยากไปอยู่ เป็นประเทศที่ประชากรมีความสุขมากที่สุดในโลก นั่นคือประเทศภูฏาน ขณะกลับบ้านเย็นวันนั้น เฟอร์นันเดสได้ถามกับเช็คถึงภูฏาน ซึ่งเช็คถึงเขาจะเคยไปทำงานที่ซาอุ ดูไบ แต่ก็ไม่ได้รู้จักประเทศภูฏานนี้มากนัก แต่เขากลับพูดถึงคำสอนต่างๆที่แม่บอกเขา รวมไปถึงคำสอนที่ว่า บางครั้งในการขึ้นรถไฟผิดขบวน ก็สามารถพาเราไปสถานีที่ถูกต้องได้ คำพูดของเช็คในครั้งนี้ ได้ถูกเฟอร์นันเดสถ่ายทอดออกไปให้กับอีล่าได้มีกำลังใจ วันต่อมาจดหมายของเธอในวันนี้ที่ทำให้หัวใจของเฟอร์นันเดสเต้นแรงเป็นอย่างมากเมื่ออีลาตัดสินใจนัดเจอกับเขาที่ร้านแห่งหนึ่งเขาดีใจและตื่นเต้นที่จะได้เจอกับเธอแต่ระหว่างที่เขากำลังมีความสุขกับอาหารตรงหน้าและข้อความบนจดหมายทันใดนั้นก็เกิดเรื่องขึ้นเมื่อหัวหน้าของเฟอร์นันเดสเรียกพบและบอกว่างานที่เขาให้เช็คตรวจสอบนั้นทำผิดทั้งหมดหัวหน้าต้องการที่จะไล่เช็คออกเพราะเป็นความผิดที่ร้ายแรงและทำให้เจ้านายขายขี้หน้ามากในที่ประชุมแต่เฟอร์นันเดสออกตัวว่าเป็นความผิดของเขาเองที่ไม่ได้สอนเช็คให้เก่งพอฉะนั้นคืนนี้เขาต้องรีบทำมันใหม่ให้เสร็จส่วนเช็คก็ยังคงได้ทำงานเพื่อรอการเกษียณของเฟอร์นันเดสต่อไปเช็คขอโทษที่ทำงานพลาดและขอบคุณที่ช่วยเขาไว้ไม่ให้โดนไล่ออก เย็นวันนั้นเช็คชวนเฟอร์นันเดสไปกินข้าวที่บ้านเขาเลยรับปากว่าจะไปในระหว่างกินข้าวแฟนของเช็คถามถึงเรื่องราวของภรรยาเฟอร์นันเดสเขาเงียบไปและตอบว่าภรรยาของเขาเสียไปนานแล้วแต่ตอนนี้เขากำลังมีแฟนใหม่ซึ่งนั่นก็คืออีล่าเฟอร์นันเดสถามทั้งสองว่าแต่งงานกันนานแค่ไหนแล้วแต่จริงๆแล้วนั้นทั้งสองคนยังไม่ได้แต่งงานกันเพราะเช็คเป็นเด็กกำพร้าทางพ่อแม่ของแฟนสาวไม่ยอมรับเขาเฟอร์นันเดสสัญญาว่าจะไม่บอกใครเกี่ยวกับเรื่องที่ทั้งสองคนหนีตามกันมาเช็คเองเลยบอกว่าตอนนี้จริงๆแล้วพวกผู้ใหญ่ยอมให้เราแต่งงานกันแล้วเพราะเช็คจะมีงานทำแล้วและพ่อตายังสัญญาว่าจะให้มอเตอร์ไซค์เป็นของขวัญที่เขาจะได้เลื่อนตำแหน่งอีกด้วยแต่ตอนนั้นเองที่เฟอร์นันเดสได้บอกกับเช็คว่าเขาจะไม่ลาออกก่อนเกษียณแล้วแต่จะคุยให้หัวหน้าตั้งเช็คเป็นผู้ช่วยเขาแทนเช็คดีใจอย่างน้อยๆเขาก็ได้ทำงานกับเฟอร์นันเดสต่อและยังขอให้เฟอร์นันเดสไปเป็นแขกผู้ใหญ่ทางฝั่งเขาอีกด้วยเพราะนอกจากเฟอร์นันเดสแล้วเขาก็ไม่มีใครที่ไหนอีกแล้วเฟอร์นันเดสก็รับปากเขา วันรุ่งขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เขากับอีล่านัดเจอกันอีล่านั่งรอเฟอร์นันเดสอยู่ในร้านนานมากๆแต่เขากลับไม่มาพบเธอจนเธอตัดสินใจที่จะกลับไปเช้าวันต่อมาปิ่นโตยังคงถูกส่งมาแต่ข้างในกลับว่างเปล่าไม่มีทั้งอาหารและจดหมายเฟอร์นันเดสเข้าใจดีว่านี่เป็นสิ่งที่เขาสมควรที่จะได้รับเขาเขียนจดหมายสารภาพไปกับปิ่นโตว่าเพราะอะไรที่ทำให้เขาเลือกที่จะไม่ไปเจอเธอก็เพราะจู่ๆเช้าวันนั้นเขาตระหนักได้ถึงบางสิ่งที่เขาไม่เคยคิดถึงมันทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขานั่นคืออายุที่มากขึ้นเขาไม่ได้เป็นชายหนุ่มที่มีอนาคตมากพอที่จะคู่ควรกับอีล่าที่ยังสาวและมีความฝันอายุของพวกเขาห่างกันมากเกินไปเขาได้แต่นั่งมองเธอจากอีกโต๊ะใกล้ๆไม่กล้าเข้าไปบอกเธอว่าเธอนั้นสวยเหลือเกินเขาขอบใจเธอที่ให้โอกาสเขาได้รู้สึกดีๆและมีความสุขได้สัมผัสกับความรักอีกครั้งแต่เขาไม่อาจที่จะอยู่ข้างเธอได้ อีล่าได้อ่านจดหมายของเฟอร์นันเดสเธอเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดแต่ในขณะเดียวกันช่วงเวลานั้นอีล่าก็จับได้ว่าสามีของเธอนั้นนอกใจเธอเธอจึงตัดสินใจทำบางสิ่งเธอและลูกมุ่งหน้าไปที่ทำงานของเฟอร์นันเดสเธอถามหาเขาแต่กลับไม่เจอเช็คได้บอกกับเธอว่าเฟอร์นันเดสนั้นลาออกไปแล้วและไปใช้ชีวิตที่นาสิกทางด้านอีล่ากลับมาพร้อมกับความผิดหวังเธอหวังว่าเธอจะได้เจอเขาและเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเฟอร์นันเดสแต่เหมือนมันจะสายไปแล้ว จดหมายฉบับสุดท้ายที่อีล่าเขียนขึ้นหลังจากไปหาเฟอร์นันเดสคือ เธอตัดสินใจที่จะขายของมีค่าทุกอย่าง เพื่อจะพาตัวเองและลูกสาวไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ภูฏาน ประเทศที่ประชากรมีความสุขมากที่สุดในโลก และเธอก็หวังว่ามันจะทำให้เธอและลูกได้เจอกับความสุขนั้น เธอไม่แน่ใจหรอกว่าจดหมายฉบับนี้จะส่งถึงมือเฟอร์นันเดสหรือไม่ แต่เขาคือคนสำคัญที่ทำให้ช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งของเธอมีความสุข เธอเลือกที่จะลองขึ้นรถผิดขบวน เพราะไม่แน่มันอาจจะพาเธอไปลงสถานีที่ถูกต้องและเหมาะสมกับเธอ ความสัมพันธ์อันโรแมนติกผ่านจดหมายและปิ่นโตในมื้อกลางวันทำให้คนทั้งสองคนที่ไม่รู้จักกันได้พบรักกัน แม้ทั้งคู่จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าปิ่นโตในวันนั้นทำให้ทั้งคู่มีช่วงเวลาที่ดี และมอบความอบอุ่นให้แก่กันอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วคุณล่ะ เคยมีมื้อไหนบ้างไหม ที่ทำให้คุณรู้สึกคอยและมีความสุขไปกับมัน แล้วหนังก็ตัดจบลง เป็นยังไงบ้างล่ะครับหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง